เราชนะ สิบสี่ ตุลาก็จริง แต่ทหารมันไม่ได้หมดอำนาจนะ เราตื่นตัวเฉพาะในเมืองนะ ทำยังไงให้คนชนบทบ้านนอกต่างจังหวัดก็ตื่นตัวด้วย ทางศูนย์นักศึกษาก็เลยผลักดันทางทบวงทางรัฐบาล ทบวงก็เลยให้งบออกมาเผยแพร่ประชาธิปไตย สามประสานเริ่มเกิดแล้ว สามประสานในที่นี้นิยามก็คือการประสานการเคลื่อนไหวร่วมกันระหว่างนักเรียนนักศึกษาปัญญาชนกับกรรมกรกับชาวนาไปร่วมกัน อะไรที่มันกดทับประชาชนเอาไว้ ความทุกข์ยากการรัฐเอาเปรียบมันก็ระเบิดขึ้นมา กรรมกรก็เคลื่อนไหว อะไรก็เคลื่อนไหว ที่บอกว่าในยุคนั้นคือ ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินเนี่ย ถ้ามองในแง่หนึ่งมันก็คือ คือมันประท้วงได้ทุกวัน
เมื่อรัฐบาลนี้ได้เข้ามาบริหารประเทศแล้ว ก็ได้ตั้งหลักนโยบายอย่างแน่วแน่ว่า ก่อนอื่น เกษตรกร อันเป็นกำลังสำคัญของประเทศนั้น รัฐบาลนี้ จะรีบดำเนินการทันที ในการที่จะช่วยเหลือ ญาติพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทั้งหลาย
การไปสัมผัสในชนบททำให้พวกเรากลับมาคิดว่า เอ๊ะ เรามองชาวบ้านหนึ่ง เราไปเห็นนาเงี้ยนะ ทุ่งข้าวสีเหลือง รวงทองเขียวขจี โอ้โห ชาวบ้านร่ำรวยมีความสุข ในน้ำมีปลาในนามีข้าว แต่การออกไปครั้งนั้นเราเริ่มเห็นมันไม่ใช่เว้ย แม่งทนจะตาย ทุกข์ก็ทุกข์ ทำไมมันเป็นอย่างนั้น และหลังจากนั้นแหละมันก็เข้าสู่สเต็ปที่สอง เริ่มไปเรียนรู้และเริ่มนั่นแหละ เริ่มทำงานกับเขา ช่วงหนึ่งก็ไป เผยแพร่เรื่อง สิบสี่ ตุลาให้ชาวบ้านรู้ กระแสของ สิบสี่ ตุลาเนี่ยทำให้คนบ้านนอกเนี่ยตื่นตัวด้วย แล้วรู้สึกว่านักศึกษานี่ใหญ่ นอกจากจะเรียนรู้แล้วคุณต้องร่วมต่อสู้ด้วย มันเลยมีทำให้มีนักศึกษาจำนวนหนึ่งเนี่ย มันเริ่มมีคนไปอยู่แล้วไปคลุกคลีละ ไปร่วมจัดตั้ง เริ่มมองแล้วว่า เอ๊ะ เราชนะเฉพาะใน มหาวิทยาลัยไม่พอ มันต้องไปยึดในชนบทด้วย ในเมืองด้วย ที่คนต้องตื่นตัวมีองค์กรขึ้นมาว่างั้นเถอะ มีสภาพแรงงานที่ก้าวหน้ากลุ่มนักธุรกิจกลุ่มที่ก้าวหน้า ใหญ่พอแหละ นะ ที่จะต้านกับเผด็จการได้ บทเรียนที่นักศึกษาเอาไปทำงานคลุกคลีกับชนบทก็เริ่มรู้แล้วว่า ยังไงยังไงทหารก็ต้องกลับมา และยิ่งมีถนอมบวชเข้ามาครั้งแรก ก่อนหกตุลานี่ถนอมบวชมาก่อนนะปีหนึ่ง กลับมารับประท้วงแล้วกลับไปแล้วก็ มันเอาว่ะ <laughs> มันคงจะ เอาอีกอะนะนะในทุนมันก็เสียผลประโยชน์ เจ้าที่ดินก็เสียผลประโยชน์ เจ้าใหญ่ก็เสียผลประโยชน์ อะไรทหารก็เสียผลประโยชน์ มันปล่อยเราไม่ได้ ยังไงยังไง เรามองแล้วว่า มันเอาเราตายแน่ พอใกล้หกตุลา การวิเคราะห์ข่าวจากกรุงเทพบอกว่า ช่วงนี้มันมาแน่ว่ะ มันเอาแน่แล้ว เราเดินกระบวนไล่ฐานทัพอเมริกามาจากเวสเนี่ย เดินไปถึงถึง สยามสแควร์ก็โดนระเบิดแล้ว เจนบอกจะเอาแรงแล้ว ลูกเสือชาวบ้านก็เกิดแล้ว นวพลก็มาแล้ว สุดท้ายต้องต้องเข้าป่ากันแล้ว จริงก่อน 6 ตุลาเราก็ชุมนุมแล้วใช่ไหมแต่ถนอมมาเนี่ยมาตั้งหลายวันแล้ว ช่วงที่มีการชุมนุมและ พวกผมพวกงานชาวนาส่วนใหญ่จะไปเตรียมพื้นที่ในชนบทใครจะถูกจับมั่งหรืองั้นใครจะต้องย้ายไปไหนใครจะต้องอะไรถึงเวลาจะย้ายพื้นที่ตรงไหนเริ่มประสานงานกัน และถ้ามันจำเป็นต้องสู้นะฮะเราเตรียมไว้สองทางถ้ารัฐประหารแล้วเราแพ้เราจะไปไหน เตรียมเข้าป่า แต่ถ้ามันเราลุกฮือสู้ขึ้นมาแล้วเราเป็นไปได้จะเป็นแบบ 14 ตุลาอีกรอบเอาไหมเอาเข้าเมืองยังไงเตรียมเคลื่อนเข้ามายังไงถ้ามันเล่นแรงขึ้นมาแล้วเราเกิดพื้นขึ้นมาได้ใช่ไหม เอาเลย กำลังเราเยอะนี่บทเรียนการชุมนุมใหญ่ในเมืองล้อมเมืองเราทำเป็นนี่ ก็เตรียมสองทางแหละ แต่พอคืนวันที่ห้า ข่าวมันไม่ดี พอรู้ว่าทางกรุงเทพต้องย้ายเข้าไปอยู่ในธรรมศาสตร์ คือทางเหนือเราสู้กับสภาพพื้นที่อ่ะ เราเลยรู้ว่าเวลาเราจะหลบหลีกต่อสู้นะอย่าเข้าที่อับ เข้าที่อับเราตายตอนนั้นกระทิงแดงมันก็มาขึ้นเหนือ แต่มันบอมกับเรา ทางเหนือก็ประเมินว่า เรื่องนี้ยังไงมันล้มป่าแน่ แล้วกรุงเทพพอเรารู้ว่าต้องย้ายจากสนามหลวงเข้าธรรมศาสตร์ มันบอกว่า แบบนี้เราแย่ คืนวันที่ห้าเราก็คุยกันว่ามันรัฐประหารแน่มันเคลื่อนมาแน่เชียงใหม่กระทิงแดงก็เคลื่อนเข้ามาแล้ว ก็ประชุมกันว่า สลายเถอะ ถ้ามีรัฐประหารอีกสามวันเจอกันคืนวันที่ห้าเราก็สลาย ตกลงกรุงเทพวันที่หกโดนปราบแล้วเช้ามืดวันที่หก เป็นอย่างที่เราคิด เที่ยวนี้เตรียมเข้าป่าเลย <laughs> สายไหนสายไหนใครจะเข้าป่าไหน นี่เข้าสู่เหตุการณ์หกตุลาแล้ว กลัวที่ว่าเราจะถูกจับไหม เราจะตายไหมเราจะจะยังไงจะหนีได้ไหมจะสำเร็จไหมในพื้นที่รู้สึกกลัวชาวนารู้สึกกลัวแต่ขณะเดียวกันก็โกรธ แกนนำชาวนาบางคนที่ว่าจะไปนะไปไม่ทัน นักศึกษาที่ไม่ได้ตื่นตัวแบบมากมายแต่มาร่วมชุมนุมด้วยความรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมแบบอารมณ์ร่วมในเวลานั้นก็กลัว บางคนขอกลับบ้าน ก็กลับผู้งานชาวนาที่สู้มาแท้ๆนะขอกลับบ้านก็มี ไม่เป็นไรไม่ห้าม ก็เหลือเท่าไหร่ก็สู้กัน ผมยังเชื่อมั่นว่าสังคมยังเปลี่ยนแปลงการเกิดมาในช่วงประวัติศาสตร์หนึ่งสำเร็จไม่สำเร็จจบไปแล้วช่วงเวลาหนึ่งก็จะมีชุดอีกชุดหนึ่งขึ้นมาเคลื่อนไหวต่อ ไม่ต้องเสียใจที่ไม่สำเร็จ แต่เราก็เป็นหินก้อนแรกๆให้เขาทับขึ้นไป ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงสังคม งานจัดตั้งทางความคิดต้องศึกษาหล่อหลอมตัวเองก่อน ถ้าไม่ทำอย่างนี้ คนอื่นจะฉวยโอกาสเอาชัยชนะคุณไปหมดเผด็จการเอาฟาดไปหมดละไล่คนเก่าด้วยเลือดเนื้อของประชาชน ถูกผิดยังไงไม่เป็นไร คุณแพ้วันนี้วันหน้าเดินได้ ประวัติศาสตร์การเปลี่ยนแปลงสังคมเนี่ยมันเปลี่ยนในทุกยุคมันไม่ได้ชนะทุกครั้ง แต่มันมีชัยชนะสะสมอยู่ อย่างน้อยรุ่นผมมันทำให้ชาวนาตื่นตัวได้ ซึ่งไม่เคยมีมากมายขนาดนั้น รุ่นคุณสามารถพูดถึงทะลุฟ้าได้แล้ว อย่างเปิดเผย ก็ถือว่าเป็นชัยชนะใหญ่โตมากแล้ว มันอาจจะรออีกรุ่นหนึ่งมั้ง ถ้าความตื่นตัวมาถึงจุดมัน spark กันตุ้มทีเดียว ไม่จำเป็นต้องรุ่นคุณ คุณบังคับว่าต้องเกิดรุ่นคุณ คุณฆ่าตัวตายเกินไป และคุณจะท้อตัวคุณเอง